พักเครียดจากโหนกระแสสักแป๊บค่ะไม่ไหว ห้า วันนี้ ไปกินปิ้งย่างกันดีกว่าค่ะ ร้านนี้อยู่ตรงสายไหม สี่สิบสาม นะคะ ใกล้ๆกับร้านเบอร์เกอร์ที่เรารีวิวไปคลิปก่อนๆร้านนี้จะไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ จะมีให้เราสั่งเป็นชุด อันนี้เราสั่งเป็นเซตหมูมานะคะ ก็จะมีท็อปปิ้งอื่นๆ อันนี้เราสั่งเป็นทาโกะวาซาบิมาค่ะ น้ำจิ้มที่ร้านเนี่ยก็จะมี สอง แบบมีทั้งน้ำจิ้มซุกี้แล้วก็เป็นน้ำจิ้มน้ำดำแบบนี้ ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างเมนูนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าบอลปิ้งย่างชาบูสายไหม สี่สิบเอ็ด เนาะไม่ใช่ สี่สิบสาม ก็จะมีเซตหมูเซตเนื้อให้เราสั่งแล้วก็มีพวกท็อปปิ้งของเล็กๆ ขอบอกเลยว่าร้านนี้เรากินมาเมื่อสมัยแบบว่า สามสี่ ปีก่อนยังอร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ตอนแรกนึกว่าร้านนี้ปิดไปแล้วเพราะป้าเขาหายไปเกือบปีได้ค่ะทุกคน กลับมาเปิดแล้วก็คือรีบไปกินมากๆ เพื่อนๆสามารถที่จะสั่งแบบปิ้งย่างหรือแบบชาบูก็ได้นะคะ เนี่ยแกมีพวกกุ้งมีอะไรด้วยมันอร่อยมากๆ เทคนิคการกินของเราก็คือย่างเสร็จก็เอาหมูไปแช่ ซอสดำนะคะ จากนั้นก็จิ้มซอสสุกี้กินเข้าไปอร่อยมาก ควรไป